มาตัวเดียวมาตัวเดียวนี่เป็นไง เอาเปล่า บักเก้นมันกรี๊ดมากค่ะ วันนี้บักเก้นมาตัวเดียว
กรี๊ดด้วยตอนนี้วันนี้จะกรี๊ดไหมเนี่ย
โอ้โหยโอ้โหย
ว่องไวทะเล
มันทะเลนมากค่ะแม่โหกำลังปลูกตัดตรงตัดหญ้าปลูกต้นไม้เพลินๆเขาโผล่เข้ามาข้างหลัง อือหือ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งแซ่บไหมล่ะแซ่บไหมล่ะหนมพี่เจียวอ่ะแซ่บป่ะ
นั่นแหละ ดูน้ำน้ำลายไหลเลยอ่ะ ดูน้ำลายไหลเลยอ่ะ เอาไหมเอาไหม เอาป่ะบอกก่อนเอาไหม เอาไหมเอาครับเอาครับบอกก่อนเอาครับ เอาครับ เอา บูเอาก่อน เอาก่อนนี้ เอาไหม เอาไหม เอาเปล่า เอาไหม บอกก่อนเอาไหมเอาไหม
ละมุ
หิวหิวหิว
ชิว
หิวแล้วหิวแล้ว
สะดวกเลยเพราะว่าส่งนางจ่อยขึ้นบ้านไปแล้ว
เอาอีกเหรอเอาอีกปะเนี่ยเอาอีกไหม อะไรเข้าหน้าอะไรเข้าหน้า
อ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ